พี่เหมาค่ะ
ค่ะ ตะกี้ไปแอนตั้งแต่คนด่าว่าสั่น เออ บ่ต่างกัน อ้าว เดี๋ยวให้แชร์ประสบการณ์ค่ะ
ทุกคนก่อนอื่นนะคะ หนูต้องขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่ได้เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้นะคะ เพราะว่าหนูอยู่รอบนอก แล้วหนูเห็นทุกคนที่เขาอยู่ข้างนอก เขาอยากเข้ามาอยู่ค่ะ เขาอยากเป็นส่วนหนึ่งในแสงทองฟินแลนด์ แสดงความยินดีกับทุกคนที่เข้ามาเป็นหนึ่งในองค์กรนี้นะคะ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวหนูสิมาเว้าเนาะนะคะ ถึงประสบการณ์ของหนูนะคะ หนูอาจสิบ่แม่นหมอลำที่ประสบความสำเร็จ หรือว่าอาจสิบ่ได้โด่งดังนะคะ แต่ว่าเราก็สิ่งที่หนูหวังมาตลอดคือการแค่ได้หาเลี้ยงครอบครัวแค่นั้นเองค่ะ ก็ไม่ อุ้ย บอกแล้วสิ
เห็นไหม ความฝัน
แม่เนาะ มันแค่นั้นค่ะ
บ่จะเป็นอุปสรรคอีหยังก็ตามซ่าง บ่ว่าจะเป็นครอบครัวใดมาจากไส จุดมุ่งหมายของทุกคนก็คือตามหาความฝัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็หาเงินเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงชีพ
ใช่
แม่นค่ะ เว้าฮอดเรื่องครอบครัวสิเป็นคนสิเซนซิทีฟแฮงกับเรื่องนี้
เออ นะ พอไห้ก็ไห้
เออ นั่นล่ะ บ่แม่น เป็นคนอ่อนไหว บัดทีนี้ทุกคนอาจสิคิดว่าหนูนี่ หงฟ้าหงสา คำว่าหงสานี่ มึงต้องลำดีล่ะ หงสานี่ พ่อปู่มึงนี่เป็นหมอลำเด้
สร้างมาตรฐานไว้ดี
แม่นค่ะ พ่อปู่เป็นหมอลำเด้ มึงต้องเลิศ มึงต้องแจ๋ว มึงต้องดีล่ะ แต่ว่าพี่น้องเชื่อบ่คะว่าหนูนี่เป็นคนที่ร้องเพลงบ่เป็นเลยค่ะ เป็นคนที่ร้องเพลง ทุกคนอาจจะคิดว่าหนูเริ่มจากศูนย์ แต่ไม่ใช่นะคะ หนูเริ่มจากติดลบเลยค่ะทุกคน
อันนี้จริงๆ ไปเปิดวงบัวผัน
แม่น
ไปเปิดวงไอ้พี่บัวผันทางโส ตอนนั้นยังไม่รู้จัก
ใช่ค่ะ
ว่าเป็นลูกอีพ่อหงทอง
แม่นค่ะ
หงสา
แม่น
ได้ยินแต่เสียงร้อง โทษเด้อ อีห่าเนี่ยมันเป็นผู้ใดวะ มันคือไหลค่ะ
เอื้อย
ตอนนี้เห็นอยู่เพราะว่านำเบิ่งมันดูตะกี้
อีหลีแม่ แม่หนูนั่นพาหนูไปรับงานแรกนั่น อีแม่นั่นไปลี้อยู่ในรถ บ่กล้า บ่กล้าหดออกมา อยากอาย อยากอาย อายคักอายแน่
เออ
ไปลี้อยู่ในรถ เจ้าของกับแบบ ก็บ่ฮู้เนาะ ด้วยความที่เฮาเป็นเด็กน้อยเนาะ เคยท่องมาแนวใด คำเว้าแรก สวัสดีค่ะ อีกคำเว้าที่สอง ขอบคุณค่ะ ย่างลงเวที แค่นั้น บ่มีหยัง บ่เคยเว้า บ่เคยจาก็สิเว้าเป็นจังซี่นั่น สองความเท่านั้นล่ะพี่น้อง อีหลี สวัสดีค่ะ อยู่เบิดคืน ขอบคุณค่ะ อยู่เบิดคืน
กะร้องเพลง
แม่น สวัสดีค่ะ แล้วก็ร้อง ร้องจบแล้วก็ขอบคุณค่ะ
นี่ล่ะ
บ่ได้เว้าหยังก็ย่างลง
นี่ล่ะเป็นหยังเฮาคือเชิญน้องเหมามา
อีหลี
เพราะว่าน้องเหมาที่จริงน่ะ ก็คือเฮาเคยนำเบิ่งนาง
ค่ะ
ลำอยู่เด้พี่น้อง ไปหาเบิ่ง นำเบิ่งนางลำอยู่ เป็นหยังเฮาคือเชิญนางมา เพราะว่านางอาจจะอายุน้อย ประสบการณ์ก็อาจจะน้อยกว่า
ค่ะ
พี่ๆ แต่ว่า นางเป็นคน entertain เก่ง การ entertain บนเวทีเต็มร้อยเลย เอามาจากไหนการ entertain ให้คนเบิงให้คนมักนี่เอามาจะใส่จุดนี่
จุดนี้หนูมีความคิดว่าหนูเป็นคนที่เสียงบ่ดี เป็นคนที่ลำบ่ได้เรื่อง และหน้าตาก็บ่ได้งาม หนูก็คิดแค่ว่าหนูอยากให้คนมาเบิงหนูหลายๆเฮ็ดจั่งใดเขาสิสนใจเฮ็ดจั่งใดเขาสินำเบิง หนูนำเบิงเบิดตะกี้นั่นแผ่นซีดีจนขูด
อ่า
แพรวพราวแสงทองนี่ที่หนึ่งแฟนแฟนจ้าจำสาวแพรวพราวได้บ่นี่
เสื้อยุ่มล่ำได้จนจบ
เออลำได้จนจบแมนแล้วก็สองนี่คือพี่เพิ่นเสียไปแล้วนะคะพี่นิตยาสารคาม
อ่า
เอื่อยเสือบอว่าตะกี้น่ะหนูเขียนใส่มือเด้คำเว้าเนี่ยหนูโจดใส่มือเด้
อ่าอ่าอ่า
โจดใส่มือเว้าอยู่เทั้งเวที
อันนี้จริง
จริง ๆ เรื่องจริงอันนี้มันเป็น
นี่ก็คือกันนี่ก็เคยจดคำเว้าเพราะว่าเว้าบ่เป็น
แมนค่ะว่าเป็นทุกอย่างมันเริ่มจากการดูจากการฝึกใช่ค่ะ ดูเบิงผู้นั้นเบิงผู้นี้แล้วเฮาก็มาเปรียบเทียบ แต่ว่าบ่แม่นว่าเฮาสิไปเลียนแบบเพิ่น100%มันก็บ่แม่นตัวของเฮาแม่นเฮาเลียนแบบไผ เราจะทำได้ไม่ดีเท่าเราเป็นตัวเองนะคะ
แม่น
แม่นค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หนูอยากสิบอกทุกคนว่าฮอดจุดจุดหนึ่งแล้วเฮาสิค้นพบตัวเจ้าของเองเฮ็ดลงไปโลดค่ะบ่มีผิดบ่มีถูกแม่นคนสิด่าเฮาก็สร้างเขา เขาบ่ได้คิดคือเฮาแม่นเขาด่าเฮาแต่ว่าครอบครัวเฮามีกินค่ะ
ค่ะ
ครอบครัวเฮา
ฟังไว้นะคะ
มีเงินกิน เขาด่าเฮาก็สร้าง มึงกินเหล้าเมาร้องเพลงก็บ่ได้โอ้ยอีขี้เหล้าเอาก็สร้างแล้วขอพาแม่ขอไปกินเนื้อย่างแล้วมื้ออื่นเช้าจังซี่นะเออ
อ่า
ฟังไว้นะ
แม่นบ่
เลิศ
ลูก
แม่นบ่อีหลีปล่อยผ่าน
เลิศ
เมาซ้ำใดหัวซักซ้ำใดก็สร้างหัวมันได้เงินบ่ล่ะกินเหล้าพันแก้วมาอุ้ย100ก็เงินเด้อแม่นบ่ล่ะได้เงินมาไผได้กินคะแม่กูได้กินค่ะ
อ่า เออ
แม่นบ่คะเออ
เลิศ
แม่นเอาอีหลีอันนี้เรื่องจริง
เห็นไหมอันนี้พี่เหมา
ใช่
บอกว่าพี่เหมาเป็นคนที่เสียงไม่ดีนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยเอาการ entertain การเว้าการหัวการยิ้ม มาทดแทนสิ่งที่เขาขาดน้ำตาลฟังไว้นะลูกหนูไม่ต้องท้อ
เออ ใช
เพราะว่าหนูยังมีอีกหลายอย่างที่หนูยังไม่กล้าดึงจากตัวออกมาใช้
่ ใช่ทุกคนมีดีในตัวของตัวเอง
นะคะทุกคนอยู่ในนี้
ค่ะ
ทุกคนฝ่ามันเพิ่นให้พรสวรรค์มากบ่คือกัน
และ
เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับตัวเราว่าเราจะมองเห็นตอนไหน
ถูกต้อง แล้วก็ลูกศิษย์แม่นะคะน้องวิวแล้วก็น้องใบบอลฟังนะลูกนะถีบตัวเองนะคะถีบตัวเองน้องวิวต้องถีบตัวเองให้มากกว่านี้นะคะน้องใบบอลก็ถือว่าไปเร็วกว่าเพื่อนแล้วตอนนี้อ่ะ
ค่ะ นั่นแหละ ค่ะ
บอกต่อ
นั่นละแล้วก็บัดที่นี้หนูอ่ะคือ สิ่งที่ขาดบ่ได้เลยคือการให้โอกาส การให้โอกาสการได้รับโอกาส
อ่ะ
จากไอ้อ้ายไอ้เอื้อยแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการทุกคนเขาให้โอกาสแม่นว่าเฮาบ่ฮู้ดอกว่าเฮาสิเฮ็ดได้บ่แต่ว่าเขาให้โอกาสเฮา เขาให้โอกาสในเมื่อเขาให้โอกาสเฮาเฮาก็ต้องเฮ็ดให้มันเต็มที่เต็มที่ในที่นี้หมายถึงว่า บ่แม่นว่าเฮาสิดีส่ำเพิ่นเด้เฮาบ่ต้องไปหวังไว้ว่าเฮาสิเป็นคือผู้นั้นบ่ต้องไปหวังไว้ว่าเฮาสิเป็นคือผู้นี้แต่ว่าเราทำเต็มที่ในตัวของตัวเรา มันคือสุดความสามารถของตัวเรา หนูบ่แม่นว่าหนูอยากมาบ่แม่นการสอนเด้อค่ะ ทุกคนแต่ว่าอันนี้คือการแชร์ประสบการณ์ คือหนูก็เป็นเด็กน้อยผู้หนึงนั่นล่ะก็อยากมาเว้าให้ฟังนั่นนะเออนั่นล่ะบัดที่นี่คือว่าความเอาใจใส่กับงาน ความกระตือรือร้นกับงาน ทุกคนมันมีอยู่แล้วแหละที่มาอยู่ในจุดจุดนี้ ทุกคนมันต้องมีความและสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือ ความสามัคคีค่ะ ความเป็นอันนึงอันเดียวกันของการทำงาน คือมื้อนี้หนูเฮ็ดการบ้านเด้หนูสิไปล่ำกับไผหนูสิไปล่ำกับไอ้เกินวิถีไส้บ่สิล่ำกับวิเซียนไส้เลิศบ่หรือสิล่ำกับไอเอบ่ไอเอร้องเพลงใดบ้าไล่ไปเบิ่งเด้ไอเอกับไอ้กุ้งแล้วร้องเพลงใดนำกันบ้า
อ่านะ
เฮ็ดเด้หนูเฮ็ดเด้ไอแพ้วอีหลีเรื่องจริง
แบบนั้นคือเป็นการเอาใจใส่
ทำการบ้าน
ทำการบ้านให้เกียรติคู่ลำ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้แบบว่าว่าง่ายๆคือเฮานี่เฮ็ดจังไดก็สร้างนี่เฮาไปเฮ็ดงานขึ้นเวทีนี่
มันต้องเป็นอันนึงอันเดียวกันแมนค่ะ
แม่น หนึ่งผลงานเจ้าภาพ
แมนค่ะ แมนค่ะ
ไปแล้วที่จะนักดนตรีจังซี่เพิ่นก็สิเล่นง่าย
แม่นค่ะ นักดนตรีคือกับไปเบิ่งเด้มื้อนี้สิพ้อทีมใดนอเพราะว่าพวกหนูเป็นหมอลำจรเนาะแล้วแต่สิพ้อทีมใดนอนักดนตรีนอเขาเล่นเพลงนี่ละบ่นอเขาเล่นเพลงนั้นละบ่นอแกได้บานนี่แกบ่ได้เอาใส่มือได้บานนี่อ่านติละบานนี่นั่นนะเออมันก็สิเป็นจังซั่นล่ะพี่น้องทุกอย่างมันมี
จ้ะ
step มันมีขั้นมีตอนมันมีจังหวะและช่วงเวลาแล้วก็เป็นโอกาสของไผของมันอย่าท้อผู้ลางคนดังบัดเฒ่าก็มีผู้ลางคนดังบัดเป็นเด็กน้อยก็มี
นี่เด้เจมีนี่เพลงเราดังบัดเฒ่า
เออ เออแม่ยายหมีบักเลิศเด้อ <laughs> เพลงเราหลายวิวเด้ออ่ะนะคะ ก็อยากเป็นกำลังใจเนาะนะคะก็บ่ได้ว่าเจ้าของอันนี้ดอกแต่ว่ามื้อนี้ก็
มาแชร์ประสบการณ์เนาะ
ขอบคุณสำหรับโอกาสใช่ค่ะ ขอบคุณสำหรับโอกาสนะคะที่ให้หนูได้มาแชร์นะคะ
อ่า
แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจนะคะให้กับพี่ๆนะคะ แล้วก็น้องๆนะคะ กลุ่มแสงทองฟินแลนด์ทุกท่านนะคะ เข้ามาอยู่ในองค์กรนี้ก็ขอให้ทำงานกันอย่างมีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ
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 คุณ พี่เอแล้วก็น้องเหมานะคะที่มารวม
ค่ะ
พูดปะพูดคุยแล้วก็ให้ประสบการณ์เนาะทุกคนก็ฟังไปแล้วไม่มีอะไรได้มาง่ายๆแต่ละคนก็คือว่านิลุยว่าเราได้ต้นทุนมาไม่เท่ากัน
ใช่ค่ะ
เราได้ต้นทุนมาไม่เท่ากัน
แล้วแต่เราจะขวนขวายเอานะคะน้องน้ำตาล
ใช่ค่ะ
หนูยังมีอะไรที่ต้องพัฒนาเยอะแยะมากมายนะคะอายุยังน้อยยังสามารถที่จะทำได้แน่นอนเพราะว่าตอนน้องน้ำตาลคือทุกคนค่ะทุกคนการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดขนาดแพร่ผ้าสมือเนี่ยก็ยังเรียนค่ะยังเรียนแล้วก็ยังฝึกก่อนล่ำก่อนยังไปเรื่อยๆคือกันไม่ได้เก่งไม่มีใครเก่ง100%ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แมน
ข่อยรับลูกศิษย์เนี่ยถามว่าข่อยเป็นข่อยก็บ่ได้ว่าข่อยเก่งจังซี่นะเฮาบ่ได้ว่าเฮาเก่งเพราะฉะนั้นข่อยก็ต้องเรียนรู้เพื่อที่จะมาถ่ายทอดวิชาให้ลูกศิษย์ข่อยคือกันนะคะอ่ะโอ
ค่ะ
ค่ะ
เคนะคะ